16.30 น.ณ ห้องประชุมสภาเทศบาลชั้น 2 อาคารสำนักงานเทศบาลตำบลกระจับ ระเบียบวาระที่ 4 นะครับ เรื่องญัตติ อนุมัติรายจ่ายขาดเงินสะสม เพื่อจัดทำโครงการในหมวด ค่าที่ดินและก่อสร้าง โครงการก่อสร้างท่อระบายน้ำคอนกรีตเสริมเหล็กบริเวณซอยเทศบาลกระจับซอย 21 เชื่อมซอย 23 ขอเชิญ ท่านผู้บริหารชี้แจงครับ
เรียนท่านประธานสภาเทศบาลตำบลกระจับ ด้วย ซอยเทศบาลกระจับ 21 เชื่อมซอยเทศบาลตำบลกระจับ 23 ครับประชาชนที่อยู่ระหว่างซอยดังกล่าวได้รับความเดือดร้อนเนื่องจาก ทางเชื่อมซอยดังกล่าวไม่มีท่อระบายน้ำในช่วงฤดูฝน ไม่สามารถระบายน้ำได้ทัน เกิดปัญหาน้ำท่วมสร้างความเดือดร้อนให้กับพี่น้องประชาชนในพื้นที่ และใกล้เคียง เพื่อเป็นการแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของประชาชนจึงขอเสนอยติขออนุมัติจ่ายขาดเงินสะสมเพื่อก่อสร้างท่อระบายน้ำโดยมีหลักการและเหตุผลดังนี้ หลักการขออนุมัติต่อสภาเทศบาลตำบลกระจับ จ่ายขาดเงินสะสม จำนวนเงิน 600,000 บาท เพื่อดำเนินการจัดทำโครงการก่อสร้างท่อระบายน้ำคอนกรีตเสริมเหล็กบริเวณซอย เทศบาลกระจับ 21 เชื่อมซอย กระจับ 23 เป็นเงิน 600,000 บาทโดยทำการก่อสร้างท่อระบายน้ำคอนกรีตเสริมเหล็ก ขนาด 60.60 เมตร ความยาว รวมบ่อพักไม่น้อยกว่า 114 เมตร 144 เมตรโทษทีครับรายละเอียดตามแบบแปลนของเทศบาลตำบลกระจับนำมาจากแผนพัฒนาท้องถิ่นพ.ศ. 2561 ถึง 2565 เพิ่มเติมครั้งที่ 1/2564 เหตุผลเนื่องจากเทศบาลตำบลกระจับมีความจำเป็นต้องจัดทำโครงการก่อสร้างท่อระบายน้ำคอนกรีตเสริมเหล็กบริเวณซอยเทศบาลตำบลกระจับ 21 เชื่อมซอย 23 เพื่อแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของประชาชนและสนับสนุนนโยบายของรัฐบาลดำเนินการตามอำนาจหน้าที่ ตามหนังสือกระทรวงมหาดไทยด่วนที่สุดที่มหาดไทย ที่มท 0808.2/ว 7272 ลงวันที่ 26 ธันวาคม 2560 แต่เนื่องจากเทศบาล มีงบประมาณไม่เพียงพอต่อการตั้งจ่าย เพื่อดำเนินการตามโครงการดังกล่าวจึงอาศัยระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยการรับเงินการเบิกจ่าย การฝากเงินและการเก็บรักษาเงิน และการตรวจเงินขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น พ.ศ. 2547 ที่แก้ไขเพิ่มเติมฉบับที่ 2 พ.ศ. 2548 ข้อที่ 89 ความว่าองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นอาจใช้จ่ายเงินสะสมได้โดยได้รับอนุมัติจากสภาท้องถิ่น ภายใต้เงื่อนไขดังนี้ ให้กระทำเฉพาะกิจการซึ่งอยู่ในอำนาจหน้าที่ขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ซึ่งเกี่ยวกับด้านการบริหารชุมชนและสังคม หรือกิจการที่เป็นการเพิ่มพูนรายได้ขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น หรือกิจการที่จัดทำเพื่อบำบัดความเดือดร้อนของประชาชน ทั้งนี้ต้องเป็นไปตามแผนพัฒนาขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น หรือที่กฎหมายกำหนด เทศบาลตำบลกระจับมีสถานะการเงินณวันที่ 10 สิงหาคม 2564 ยอดเงินสะสมของเทศบาลตำบลกระจับที่สามารถนำไปใช้ได้จำนวน 34,342,264 บาท 43 สตางค์ ดังนี้ผู้บริหารท้องถิ่นจึงขอเสนอญัตติขออนุมัติจ่ายขาดเงินสะสมของเทศบาลเพื่อจัดทำโครงการก่อสร้างท่อระบายน้ำคอนกรีตเสริมเหล็กบริเวณซอยเทศบาลตำบลกระจับ 21 เชื่อมซอย 23 เป็นจำนวนทั้งสิ้นจำนวนเงินทั้งสิ้น 600,000 บาท จึงเรียนมาเพื่อโปรดนำเสนอต่อสภาตำบลกระจับ เพื่อพิจารณาอนุมัติต่อไปขอบคุณครับ
ครับ มีสมาชิกท่านใดที่จะประสงค์จะอภิปรายไหมครับ โครงการนี้เป็นโครงการที่ดีนะครับ มันจะได้เชื่อมต่อกันใช่ไหมมันด้วนๆตันอยู่ครับ ได้เชื่อมต่อกันแล้วจะดีมากเลยนะครับซอยนี้ครับ ครับ หากไม่มีสมาชิกท่านใดที่จะประสงค์อภิปรายขอให้ที่ประชุมสมาชิกท่านใดเห็นชอบให้อนุมัติจ่ายขาดจากเงินสะสมของเทศบาลตำบลกระจับ เพื่อดำเนินการจัดทำโครงการก่อสร้างท่อระบายน้ำคอนกรีตเสริมเหล็กบริเวณเทศบาลกระจับซอยที่ 21 เชื่อมซอย